สถานการณ์ต้นกล้าปีนี้ทำไมต้นกล้าปาล์มถึงขาด สถานการณ์ต้นกล้าปีนี้นะครับต้นกล้าขาดแคลนนะครับมีความต้องการสูงนะครับปีหน้าก็คิดว่าต้นกล้าปาล์มยังมีความต้องการสูงอยู่ครับนะครับเนื่องจากราคาเกษตรกรเห็นราคาผลปาล์มน้ำมันดีส่วนหนึ่งแล้วครับก็มีความต้องการที่ปลูกปาล์มน้ำมันและอีกอย่างหนึ่งก็เกษตรกรที่จะปลูกปาล์มในปีนี้นะครับพอต้นกล้าขาดแคลนก็ทำให้ดีเลย์เลื่อนไปปลูกปีหน้าก็มีครับมีบางส่วน ทำไมต้นกล้าปาล์มถึงขาดคิดว่าเป็นผลมาจากโควิดด้วยนะครับทางเมล็ดก็ทุกคนก็ต้องชะลอการผลิตทั้งหมดนะครับนะผลจากโควิดนะอันนี้ก็มีส่วนส่วนหนึ่งนะครับและอีกอย่างนะเมล็ดพันธุ์จากนอกที่เขาส่งมาเพาะในเมืองไทยมันก็เครื่องบินไม่บินทุกคนก็ต้องหยุดหมด พอหลังจากโควิดคลี่คลายไปปุ๊บมีเครื่องบินเริ่มบินปุ๊บทุกอย่างต้องกลับมาสู่ภาวะปกติ นะครับผมคิดว่าต้นกล้าปาล์ม คนก็จะเริ่มปลูกนะครับ ประกอบกับราคาผลปาล์มดีขึ้นความต้องการใช้น้ำมันปาล์มมากขึ้นทุกคนก็เริ่มปลูกปลูกทีนี้ต้นกล้าก็ขาดแล้วครับทีนี้ทุกคนจะปลูกมันมันเตรียมไม่ทันนะครับเพราะว่าต้นกล้าปาล์มแต่ละเม็ดนี่นะกว่าจะได้มาใช้เวลาเกือบสองปี พอเรารู้ความต้องการสูงเราจะไปผสมก็ต้องรอดอกปาล์มออกมาก่อนผสมเสร็จแล้วก็ต้องรอ ห้าหก เดือนถึงเก็บเกี่ยว กว่าจะทำงอกอีกกว่าจะไปปลูกเป็นต้นกล้าปาล์มอีกสิบเดือนก็ราวๆสองเกือบสองปีนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไป อีกสักปี ปีหน้า ปลายปีก็สู่ภาวะปกติแล้ว